สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองจ้า มื้อนี้แพรวพราวจะมาแต่งหน้าสวยๆก่อนที่เราจะไปแบบซ้อมรำกันนะคะมื้อนี้แพรวพราวจะมาแต่งหน้าด้วย โซลาคูชั่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งรองพื้น เป็นทั้งกันแดด เป็นทั้งแป้งพี่น้อง เป็นเนื้อ matte ปกปิดแล้วก็บางเบานะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้พี่น้องเบิงทาตัวนี้แหละคือจบ คือแบบบ่ต้องทาแป้งบ่ต้องทาอ่ะครีมบ่ต้องทากันแดดเลยนะคะ ตัวนี้คือจบในซองเดียวเลย ปกปิดและก็ควบคุมความมัน มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะนี่เดี๋ยวจะมาทาให้เบิ่งพี่น้อง คือปกติแพรจะเป็นคนที่มีกระนะคะ มีกระแบบนิดหน่อยเพราะว่าแต่งหน้า แต่งหน้าตั้งแต่น้อยพี่น้อง แต่งหน้าตั้งแต่เด็ก อืม ทาแล้วหน้าจะไม่ลอยนะคะ คือหน้าจะแบบเนียนเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ เป็นเนื้อ matte ทาแล้วคือแบบแห้งปุ๊บปั๊บเลยบ่ต้องทาแป้ง ไม่ต้องทาแป้งเพิ่มเติมนะคะ ทาแล้วก็จะแบบหน้าไม่ลอยนะคะ นี่นะคะ นี่ ความแตกต่างระหว่าง ข้างที่ทาแล้วก็ไม่ทานะคะ นี่ เห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะเลิศอีหลีพี่น้องเลิศอีหลี อืม โซลาคูชั่นเป็นรองพื้นเนื้อ matte คุมมันยาวนานตลอด สิบแปด ชั่วโมงพี่น้อง สวยจบครบในซองเดียวต้องโซลาคูชั่นจ้า